You are listening to Executive Talk Podcast.
สวัสดีครับ วันนี้ Executive Talk Podcast ได้รับเกียรติจากอาจารย์หมอสองท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ชลธิศ สินรัชตานันท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และนายแพทย์คงศักดิ์เตชะวิบูลย์ผล ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการบริษัท Aesthetic Connect จำกัดมหาชน หรือ TRP เจ้าของธีรพรคลินิก ว่าที่หุ้นน้องใหม่ที่กำลังจะเข้าเทรดเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับคุณหมอทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเริ่มที่คำถามแรกนะครับ ว่า ธีรพรคลินิกคือใครทำธุรกิจอะไรครับ
อ๋อธีรพรเหรอครับธีรพรก็คือเป็นคลินิกศัลยกรรมนะครับศัลยกรรมที่เราทำนี่ก็คือเฉพาะบริเวณใบหน้าบริเวณใบหน้าก็คือหมายความว่าคือพูดง่ายๆใบหน้าศีรษะลำคอเนี่ยอยู่แค่นี้พอต่ำกว่าไหปลาร้าลงไปเราไม่นะครับก็คือธุรกิจของธีรพรครับก็จะมีตัวเสริมก็จะอาจจะมีพวกผิวพรรณแต่ว่าเป็นรองนะครับ
ศัลยกรรมเฉพาะส่วนลำคอขึ้นไป
เราเรียกว่าศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า
ครับ
ครับ
มีทำอะไรบ้างครับแล้วก็แต่ละส่วนเป็นยังไงบ้างครับที่เราให้บริการอยู่ฮะ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีแพทยสภารับรองเป็น เขาเรียกว่าวุฒิบัตรหรือว่าบอร์ด Facial Plastic Surgery เพราะฉะนั้นบนใบหน้าเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆนะครับเช่นตาเช่นจมูก ปาก คิ้ว คอใบหู ทุกอย่างนี่มันก็เป็นศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าซึ่งประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญซึ่งแพทยสภาเป็นผู้รับรองหมดเช่นมีจักษุแพทย์นะครับมีโสตศอนาสิกแพทย์ มีแพทย์ตกแต่งใบหน้าศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแล้วก็บังเอิญเราโชคดีมีแพทย์ที่มีประสบการณ์ทางด้านผ่าศีรษะผ่าสมองได้ด้วยนะครับก็เป็นจุดเด่นของเรานะฮะตอนนี้เราทำอะไรบ้างเราก็ทำตา ตาบนตาล่างนะครับ ทำคิ้วทำตีนกาทำจมูกเสริมจมูกด้วยวัสดุต่างๆทำปากยกปากทำคางดึงหน้าแล้วก็ศีรษะก็ปลูกผมแล้วก็ตกแต่งใบหูแล้วก็เหนียงที่คอเราก็ตกแต่งเหนียงด้วย รวมทั้งเราใช้ Fat Stem Cell ซึ่งเป็นตัว product ใหม่ที่เรามีเทคนิคเฉพาะของเราในการเตรียมเพื่อให้ได้ Stem Cell จาก Fat เนี่ยได้มากที่สุดซึ่งอันนี้เป็นตัวสำคัญในอนาคตต่อไปครับ
แล้วลูกค้าของเราอะครับเป็นใครบ้างครับเป็นลูกค้าเฉพาะคนไทยหรือว่ามีลูกค้าต่างประเทศบ้างไหมฮะ
เอาตั้งแต่ย้อนอดีตไปเลยนะคือเราก่อร่างสร้างตัวมาตั้ง 30-40 ปีเนี่ยแล้วก็วันหนึ่งเราก็พัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งรวบรวม Specialist มาหมดตอนนี้มี Specialist อยู่กับเราเนี่ยเป็น10กว่าคนนะครับเฉพาะใบหน้าหมดเลยเอาว่าใบหน้าก็หมายถึงหมอตาหมอหูจมูกหมอผิวพรรณแล้วก็หมอ ปลูกผมหมอศีรษะ ซึ่งกลุ่มลูกค้าที่ใช้กับเราเนี่ยตั้งแต่อดีตจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยากจะเรียกว่าชั้นสูงหรือ high end นะครับเพราะว่าค่อนข้างจะ educate เป็นกลุ่มที่มีการศึกษาและต้องการพบ specialist ต้องการคุณภาพ เรามีตั้งแต่อายุปานกลางจนกระทั่งถึง ผู้สูงอายุ ซึ่งมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากว่าสังคมของประเทศไทยตอนนี้ ผู้สูงอายุอายุยืนพูดง่ายๆก็จะมีปัญหาเรื่องคิ้วตกตาตกแก้มตกหน้าถุงใต้ตาแล้วก็บางทีปากตกน้ำลายแล้วมันย้อยติดปากอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่ารำคาญใบหน้าบางทีมาด้วยเรื่องหางตาแฉะก็หนังมันตกมาทับ ก็จะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มผู้มีกำลังซื้อและกลุ่มผู้ต้องการให้มีสุขภาพดีและให้ดูดีเป็นกลุ่มที่พูดง่ายๆก็เขารักสุขภาพ
ผมพอจะตีความอย่างนี้ได้ไหมครับหมายถึงว่าลูกค้าของเราจริงๆแล้วว่าลูกค้าหลักๆก็คือกลุ่มลูกค้าตลาดบน ถ้าเปรียบเทียบกับกระเป๋าก็เปรียบเสมือนเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อได้ ก็ผมไม่กล้าพูดหรอกพูดแทนทีละ
<laughs> แล้วทีนี้ครับ
จะไปครับ
ครับแล้วสัดส่วนรายได้อะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับรายได้ของธีรพรนะครับมันก็แบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆส่วนแรกก็จะมาจากงานด้านศัลยกรรมส่วนที่2ก็มาจากเรื่องของการให้ยาระงับความรู้สึกผ่านทางหลอดเลือดดำแล้วก็ส่วนที่3มาจากรายได้อื่นๆmajority ของธีรพรเนี่ยก็จะเป็นรายได้จากงานด้านศัลยกรรมเนี่ยมากกว่า 90% ส่วนงานที่เป็นการให้บริการให้ยาทางหลอดเลือดดำครับมันก็จะเป็นรายได้ที่เติบโตไปควบคู่กับงานทางด้านศัลยกรรมก็คือ จะมีวิสัญญีแพทย์นะครับคอยดูแลให้บริการลูกค้าให้มีความสุขสบายปลอดภัยแล้วก็สามารถกลับบ้านได้ตั้งแต่วันที่ผ่าน ดังนั้นรายได้ตรงนี้ก็จะเป็นรายได้ที่ล้อตามกับงานทางด้าน ส่วนรายได้อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผิวพรรณนะครับก็จะมีสัดส่วนที่น้อยนะ 90% อัพเป็นงานทางด้านศัลยกรรม
แล้วงานทางด้านศัลยกรรมใน 90% เนี่ยครับมันสามารถแบ่งได้อีกไหมครับว่าศัลยกรรมส่วนไหนที่มันเป็นรายได้หลักจริงๆครับ
รายได้หลักของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่งานดึงหน้าหรือที่เป็น trademark ของเราคือ Face Lock นะครับเป็นงานศัลยกรรมที่คิดค้นโดยท่านอาจารย์ชลธิศทำให้แผลบวมช้ำน้อยซ่อนแผลไว้ในไรผมนะครับแล้วก็สามารถฟื้นตัวได้เร็วกลับบ้านได้เลยวันรุ่งขึ้นสามารถไปทำงานได้ซึ่งจะมีความแตกต่างจากที่เรียกว่า conventional facelift นะครับก็จะเป็น major product ของเราที่สร้างรายได้ให้เรา contribute ประมาณ 60% ในเชิงของ รายได้ฝากงานศัลยกรรม
ก็คือการศัลยกรรมดึงหน้าประมาณ 60% ของงานศัลยกรรมทีนี้ครับแล้วภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้ครับอุตสาหกรรมการศัลยกรรมหรือว่าความสวยความงามเนี่ยฮะ
ใช่
มันมี แนวโน้มคือว่า growth การเติบโตเป็นยังไงบ้างครับ
ผมขออนุญาตตอบเนาะ
ครับ
ครับ
เอาเป็นภาพรวมว่าจากประสบการณ์ของผมอยู่กับวงการนี้มาทั้งชีวิตนะครับ
ครับ
ย้อนตั้งแต่อดีตไปเลยตอนตั้งแต่ผม มีอายุประมาณ 30 ก็เริ่มต้น สมัยโน้นเนี่ยมันไม่มีใครทำอ่ะมันเป็นอุตสาหกรรมที่คนปฏิเสธ พอเข้าในปีสัก 2540 กว่าเนี่ยคนเริ่มทำแล้วล่ะ แล้วจะมาบูมเอาตอนปี 2550 กว่ามันก็บูมขึ้นมาตลอด เมื่อก่อนนี้จะมีศัลยแพทย์ที่ทำตกแต่งจริงๆทั้งประเทศอ่ะเอาว่าไม่ถึง 20-30 คนอ่ะน้อยน้อยมากแล้วก็ทำกันไม่เป็นด้วยนะฮะแต่ว่าพอเข้ามาในปีท้ายๆนะสักเกือบ20 ปีหลังเนี่ยก็จะมีspecialist ออกมาทำ specialist เนี่ยหมายถึงว่า 1 จักษุแพทย์ 2 โสตศอนาสิกแพทย์ 3 ทันตแพทย์ 4 แพทย์ที่เกี่ยวกับ dermatosurgery 5 ก็คือศัลยแพทย์ตกแต่งทั่วไป 6 ก็คือศัลยแพทย์ตกแต่งใบหน้า เพราะนั้นอุตสาหกรรมตัวนี้มันก็เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่มีออนไลน์นะฮะความนิยมมันก็เลยเขาเรียกว่ามันเราไม่อยากเรียกว่าเป็นบูมนะมันระเบิดเลย ระเบิดออกปรากฏว่า หมอไม่พอทีนี้มันก็เลยทางกฎหมายเนี่ยเขาเปิดช่องไว้ว่าหมอที่ไม่ได้เรียนทางด้านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยหมายว่าจบพบออกมาเลยก็ออกมาทำนะครับซึ่งทางแพทยสภาก็ถามว่าถูกกฎหมายไหมมันไม่ได้ผิดกฎหมายเพียงแต่ว่าไม่มีประสบการณ์
ครับ
ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยพอในสังเกตในระยะ5ปี10ปีหลังตั้งแต่พอมาเข้าช่วง ก่อนโควิดสังเกตได้ดีนะครับนักลงทุนนะที่ไม่ใช่หมอก็จะเข้ามาคือหมอ specialist ก็กลุ่มนึงนะหมอที่ไม่ใช่ specialist ก็คือหมอจบใหม่ก็เข้ามาปัจจุบันเนี่ยมันมีนักลงทุนซึ่งเป็น คนที่ไม่ได้ มีเงินอะแต่มาลงทุนแล้วก็จ้างหมอมาทีนี้พอเข้าในปีท้ายๆเนี่ยสัก2ปีหลังเนี่ยมันเริ่มชุลมุนเพราะว่าเอฟเฟกของ online marketing หมอเมื่อก่อนไม่ต้องทำ marketing นะครับเมื่อก่อนจะใช้ word of mouth เราก็ยังใช้หลักของ word of mouth อยู่แต่พอมีโซเชียลเข้ามาเนี่ยการทำ social marketing การใช้คำพูดการใช้แคปชั่นการใช้ครีเอทีฟเลยมันเหมือนกันไปหมดเลยเลยแยกไม่ออกแล้วว่าใครคือตัวจริง ใครคือผู้ที่มีประสบการณ์ใครคือเป็น beginner นะครับบางทีในการทำ social marketing เนี่ยมันแยกไม่ออกเพราะฉะนั้นการค้นคว้าการศึกษาของผู้ที่บริโภคมันจะหนักขึ้นไปแล้วก็คำถามจากผู้จะมาบริโภคเนี่ยมันจะเป็นคำถามที่ละเอียดและยากมากขึ้นเรื่อยๆแต่สุดท้ายผู้บริโภคจะต้องตัดสินใจเอาเองว่าดูมันไม่ออกไม่รู้ว่าใครชำนาญอะไรอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ข้อได้เปรียบของTRPก็คือว่าเราแยกตัวมาชัดเจนว่าเราเป็นผู้ชำนาญเฉพาะบริเวณใบหน้าก็หมายความว่าบริเวณใบหน้าเนี่ยเราไม่ได้ทำคนเดียวนะเราทำเป็นทีมซึ่งจะแตกต่างไปจากที่อื่นว่า เขาทำหนึ่งอวัยวะหนึ่งอย่างแต่เราหนึ่งอวัยวะเนี่ยเราช่วยกันทำหมดเลยเป็นทีมคำว่าเป็นทีมก็หมายความว่าถ้าบนใบหน้าผมจะทำตาบนผมก็ให้หมอคนนี้ทำตาล่างผมก็ให้หมออีกคนหนึ่งถ้าทำตาเนี่ยเกิดมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงต้องเรียกจักษุแพทย์มาช่วยแต่ถ้าตาทั้งโครงสร้างรอบดวงตา periorbital แปลว่ารอบดวงตาก็ต้องอาศัยศัลยแพทย์ตกแต่งใบหน้ามาช่วยเพราะฉะนั้นคนไข้ที่ทำกับธีรพรเนี่ยเช่นจะทำรอบดวงตา ใช้บางทีใช้หมอถึง4คนนะฮะเพราะว่าความละเอียดความเรียกว่าให้คุณภาพสูงเนี่ยมันจะผิดจากที่อื่นอันนี้ก็คือเป็นจุดที่มันตลาด มันจะต้องมาทางนี้แต่นี่ปัจจุบันเนี่ยพอโซเชียลออนไลน์มันมากเข้าคนไข้งงไปหมดละมันจะล่มเอานะครับมันจะล่มซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็พบว่าคนไข้ที่ทำแล้วเสียนะครับก็ไม่มีที่ไปสุดท้ายทางธีรพรเราทำ marketing ใช้งบต่ำนะฮะแต่ว่าใช้ word of mouth คนไข้กว่าจะเจอเราเนี่ยก็มาเป็น งานแก้ เราก็เลยรับทั่วประเทศแล้วก็กลายเป็นศูนย์ซ่อมใบหน้า ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่เราถือว่า ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเพื่อนแพทย์ด้วยกันช่วยเหลือวงการแพทย์ให้มันมีวิชาการ เพราะฉะนั้น concept ของการทำตกแต่งใบหน้าเนี่ยเราจึงมีเขาเรียกว่ามีงานวิจัยมีงานพัฒนามีงานค้นคว้าออกมาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ ใน Product ทั้งหลายเนี่ยจะผลิตโดยแพทย์ซึ่งชำนาญเฉพาะแต่ละ operation นะไม่ใช่แต่ละอวัยวะนะแต่ละ operation นะครับ หมายถึงผ่าตัดหนึ่งอย่างเนี่ยก็จะชำนาญหนึ่งอย่างเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในอนาคตเราว่าของธีรพรคิดว่าไม่ต้องอนาคตอันไกลนะเอาอนาคตอันใกล้เนี่ยจะกลายเป็นสถาบันเพื่อจะช่วยเหลือคนไข้ที่ได้รับความเสียหายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็คิดว่าเปิดโอกาสให้เพื่อนแพทย์ด้วยกันที่ไม่ได้เรียนรู้วิชาซึ่งมันเป็นวิชาต่อยอดมีความละเอียดอ่อนมีความต้องเป็น expert เราก็คิดว่าเราจะต้องเปิดหลักสูตรเปิดอบรมให้แพทย์เข้าใจถึงอันตรายหรือว่าเดินผิดทางหรืออย่าพูดคำว่าผิดเลยแบบยังเข้าใจไม่ลึกซึ้งนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้บ่อย หวังว่าเราจะเป็นสถาบันทางวิชาการแล้วก็ช่วยเหลือคนไข้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราคาดหวังว่าการเติบโตของธีรพรก็จะไปในลักษณะของระดับอาจารย์ เพราะปัจจุบันเนี่ยหมอทุกคนเป็นอาจารย์อยู่แล้วตามวิทยาลัยแพทย์หรือมหาวิทยาลัยที่สอนแพทย์นะครับ
ครับแล้วทีนี้มาพูดถึงฝั่งของผลประกอบการบ้างครับผมแอบไปดูงบมาในช่วง3ปีที่ผ่านมา 3-4 ปีที่ผ่านมาเราเพิ่งผ่านโควิดกันใช่ไหมครับแต่ทำไมรายได้และกำไรของธีรพรคลินิกถึงโตสวนโควิด -19 ครับ
จริงๆต้องบอกว่าช่วงโควิดเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับธีรพรนะครับเราได้มีเวลาในการทบทวนตัวเองค่อนข้างเยอะในช่วงโควิดแล้วเราก็นำเอา ไฮไลท์ของ Product ของเราเนี่ยดึงออกมาได้อย่างเป็นรูปธรรมมากนะครับ ซึ่งช่วงที่มันปิดเมืองไปเนี่ยเราก็คงคล้ายๆกับคลินิกอื่นที่เวลาในการบริการก็จะลดลงนะครับ วิธีการในการให้บริการก็มีความยากมากขึ้นแต่ว่าก็จะมีข้อดีคือคนที่รับสื่อจากธีรพรไปเนี่ยก็มีเวลาในการนั่งดูเรื่องราวต่างๆธีรพรรวมถึงข้อดีของ product ที่ธีรพรมีพอหลังจากเปิดเมืองขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะในช่วง Q4 ปี 64 นะครับลูกค้าที่รับรู้เรื่องราวของธีรพรในแง่ของ product ที่มีคุณภาพเนี่ยก็ทะลักเข้ามาเป็นจำนวนมากในช่วง Q4 64 หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นโมเมนตัมต่อเนื่องตั้งแต่ Q1 ปี 65 จนถึงปลายปี 65 ซึ่งมันก็เลยสะท้อนไปในงบการเงินที่เป็นภาพที่ชัดเจนว่าในปี 64 เนี่ยเราก็โตจากปี 63 เกือบ 100% แล้วก็ในปี 65 เราก็โตจากปี 64 เกือบ 100% งบจาก 200 เป็น 400 แล้วก็เป็น 800 ล้านบาท
ครับ แล้วทำไมอะครับธีรพรคลินิกหรือว่า TRP ถึงมาระดมทุนในครั้งนี้ แล้วก็หลังจากที่ระดมทุนเสร็จแล้วอะครับ เรามีแผนในการนำเงินที่ได้จากการระดมทุนไปใช้ยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆธีรพรเราเองเนี่ยเรามีประวัติศาสตร์มานานกว่าระยะเวลาที่เราจัดตั้งบริษัทอาจารย์ชลธิศท่านทำคลินิกธีรพรมา 40 ปี ตั้งแต่คลินิก1ห้อง1ห้องแถวเป็น2ห้องแถวแล้วก็ย้ายมาจดทะเบียนที่ตึก5ชั้นตั้งแต่ปี 59 นะครับจนถึงปัจจุบัน วิชาความรู้ของอาจารย์ชลธิศนะครับท่านสะสมมา 40 ปีแล้วดังนั้นเนี่ยเราหาวิธีการในการทำให้เรื่องราวของธีรพรดำเนินต่อไปได้อีก 40 ปีเป็นอย่างน้อยอีกเท่านึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะทำให้มันยั่งยืนเนี่ยมันต้องมีเรื่องของความโปร่งใส ซึ่งสำคัญมากเราอยากให้ตลาดทุนช่วยทำให้เราโปร่งใส เรามีเรื่องของจำเป็นจะต้องที่จะสร้าง profit ให้ยั่งยืนนะครับดังนั้นตลาดทุนน่าจะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้องค์กรเนี่ยเราสามารถสร้าง profit ให้กับองค์กรอย่างยั่งยืนแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของการที่ตลาดทุนให้เงินกับทางบริษัทมาเพื่อใช้ในการทำธุรกิจให้เติบโตต่อไปในอนาคตดังนั้นนี้จึงเป็น3เหตุผลหลักๆที่เราทำไมเราถึงพาธีรพรเข้า IPO ส่วนเรื่องของเงินที่ได้จากการ IPO ครั้งนี้เราเอาไปใช้อะไรบ้างหลักๆเราก็มี4หัวข้อนะได้แก่เลยคือเรื่องของการใช้คืนเงินกู้นะครับซึ่งเราได้กู้มาซื้อที่ดินตรงบริเวณถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินครับเนื้อที่2ไร่2งานในการสร้างโรงพยาบาลใหม่ ส่วนที่2ก็คือนำเอาเงินจาก IPO เนี่ยไปใช้ในการสร้างโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางบนใบหน้าแห่งแรกในประเทศ นะครับเนื้อที่ใช้สอยประมาณ 9,918 ตารางเมตรส่วนที่3คือการนำไปซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับซึ่งก็จะใช้ทั้งในที่เก่าแล้วก็สามารถโยกย้ายไปใช้ในโรงพยาบาลใหม่ได้แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือการนำเงินไปใช้ในส่วนของเงินทุนหมุนเวียนทั่วไปขององค์กร
แล้วกลยุทธ์หลังจากที่เราสมมติเราระดมทุนเสร็จแล้วครับกลยุทธ์การเติบโตหลังจากที่เราเป็นหุ้น IPO เราเข้าเทรดในตลาดหุ้นเรียบร้อยแล้วเรามีกลยุทธ์ในการเติบโตยังไงบ้างครับ
กลยุทธ์ในการเติบโตของธีรพรเองเราก็จะสื่อสารเรื่องของสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของความชำนาญเฉพาะทางครับเราก็โฟกัสเรื่องของการดูแลใบหน้าเป็นหลักนะครับทั้งงานศัลยกรรมนะครับที่เรามีหัตถการหลักๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดดึงหน้าการทำผ่าตัดรอบดวงตาการทำผ่าตัดจมูกนะครับเราอาจจะหาหัตถการใหม่ๆเข้ามาเพื่อเสริมสร้างในเชิงของการทำศัลยกรรมส่วนงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางด้านศัลยกรรมนะครับในปัจจุบันเราก็มีเรื่องของโบท็อกฟิลเลอร์เป็นหลักนะครับเราก็น่าจะต้องหาหัตถการที่ไม่ได้เป็นงานศัลยกรรมเข้ามาเสริมทับเพื่อเติบโตทางด้านรายได้แต่เราจะโฟกัสหลักๆที่บริเวณเฉพาะใบหน้าเท่านั้น
ครับผมขอนิดนึงฮะแล้วเรายังเน้นกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดิมไหมครับก็หมายถึงว่ากลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อหรือที่เรียกว่ากลุ่มลูกค้าตลาดบนเรายังเน้นกลุ่มนี้อยู่เหมือนเดิมไหมครับหรือว่าเราจะเจาะไปกลุ่มอื่นด้วย
โดยในแบรนด์ของธีรพรเองครับเรามองว่าเราเองเราสร้างความแข็งแกร่งในเชิงของ คุณภาพและก็มาตรฐานมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นเราคงมองภาพหลักไปในเชิงที่ไม่ได้ลงไปเรื่องของ price war เราคงใช้เรื่องของราคาที่เป็นมาตรฐานของธีรพรการสร้างความเข้าใจในการให้บริการแล้วก็การบริการที่ครบวงจรเป็นหลักก็คือเป็น one price นะครับก็คือจ่ายครั้งเดียวจบ รับบริการได้ตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งเสร็จผ่าตัดรวมถึงการรับประกัน1ปีหลังการผ่าตัด นั้นเราคงไปโฟกัสเรื่องคุณค่าที่เราให้กับลูกค้าเป็นหลัก
ครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วครับผมอยากรู้ครับว่าจริงๆแล้วครับธีรพรคลินิก มีจุดเด่นหรือว่าจุดแข็งคืออะไรกันแน่ครับ
จุดเด่นก็คือ 1 เราเป็นกลุ่มแพทย์ที่ทำเป็นทีม จุดเด่นนะอันที่2ทีมนี้เป็นทีมที่เป็น specialist ที่อยู่บริเวณใบหน้าที่เราได้พูดไปแล้วว่ามีทั้งจักษุแพทย์มีทั้งโสตศอนาสิกแพทย์แพทย์ที่บริเวณศีรษะและลำคอนะครับแล้วก็มีแพทย์ทางผิวพรรณแล้วก็ dermatosurgery ทีนี้ในจุดเด่นต่อไปก็คือว่างานของเราเนี่ยมันแยกละเอียดเช่นเป็นจักษุแพทย์เนี่ยเช่นทำเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็ทำกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอีกคนนึงอาจจะทำตาล่างนะหรือจักษุแพทย์อีกคนอาจจะทำแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงโดยทำจากภายในด้านหลังของหนังตาบนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ยกตัวอย่างจมูกเนี่ยแพทย์ที่ทำด้วยซิลิโคนก็คนหนึ่งแพทย์ที่ทำด้วยไขมันก็คนหนึ่งแพทย์ที่ทำด้วยวัสดุอื่นๆก็อีกคนหนึ่งคือมันเป็นทีมแล้วก็สำหรับเรื่องจุดเด่นก็คือเรื่อง Face Lock เราจะใช้คำว่า Lock System นะ Lock System ก็คือเป็นศาสตร์เป็นสูตรลับที่ธีรพรมีและเป็นจุดเด่นที่ในวงการแพทย์พยายามติดตามแล้วก็ค้นหาเราเพื่อจะมาขอวิชาหรือว่ามาขอเรียนขออะไรบางท่านเราก็เคยสอนไปให้แต่ปัจจุบันนี้ก็ต้องขอเป็นความลับ แล้วก็มันก็เป็น lock system เรามาใช้ในคำว่าดึงหน้าก็เรียกว่า face lock จริงๆมันก็คือเป็น face lift for the ASEAN ก็คือการดึงหน้าเหมาะสำหรับคนเอเชีย ในอดีตที่เราทำกันมาเนี่ยเรา follow the book book มันเขียนโดยฝรั่งผิวขาวบางแต่คนเอเชียผิวเหลืองผิวหนากว่าเพราะฉะนั้นเทคนิคการทำแล้วก็การสร้างนวัตกรรมใหม่สำหรับดึงหน้าคนเอเชียก็เรียกว่า face lock นะครับในส่วนอื่นๆถ้าไปทำที่บริเวณคอเราก็เรียกว่า neck lock นะครับหรือว่าทำที่หน้าผากเราก็เรียกว่า forehead lock คือการล็อกก็คือการเย็บด้วยวิธีพิเศษเป็นความลับสูตรโดดเด่นเฉพาะของเราเลย และปัจจุบันนี้เราก็ถูกใช้คำว่า face lock เนี่ยไปสถานพยาบาลต่างๆ ที่เอาคำนี้ไปใช้ ซึ่งเราก็คิดว่าเราคงไม่อยากจะทำแบบปังชานะครับ เดี๋ยวมันก็จะไม่ดีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเพื่อนแพทย์ด้วยกันด้วยนะครับ เราก็เลยอนุโลมใครจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้แต่ว่า original เรื่องล็อกทั้งหลายอยู่ที่ธีรพรเนี่ยจุดเด่นอยู่
ครับเราพูดถึงข้อดีกันพอสมควรแล้วฮะรู้จักธีรพรกันพอสมควรแล้ว แล้วฝั่งของความเสี่ยงอะครับความเสี่ยงในการทำธุรกิจของธีรพรอะไรคือความเสี่ยงหลักแล้วเรามีการบริหารจัดการความเสี่ยงเหล่านี้ไงบ้างครับ
ผมคิดว่าความเสี่ยงมันน่าจะเป็นความเสี่ยงในเชิงธุรกิจด้านการแพทย์ทั่วไปโดยเฉพาะด้านความงามข้อหนึ่งคือเรื่องของการแข่งขันตลาดที่รุนแรงเรื่องนี้ก็เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าในปัจจุบันมีคลินิกเสริมความงามมากมายเกิดขึ้นทั้งเกิดขึ้นใหม่แล้วก็ของเก่าเองที่อาจจะยังไม่เคยทำการตลาดก็มาทำการตลาดดังนั้นเนี่ยกระบวนการในการแข่งขันผมคิดว่าน่าจะมีความรุนแรงมากขึ้นซึ่งตรงนี้เราเองก็มี positioning ของธีรพรที่ชัดเจนอยู่แล้วว่า1คือเราจะไม่ทำ price war 2 เราจะรักษามาตรฐานเรื่องของการดูแลคนไข้ให้ดีที่สุดต่อเรื่องจำนวนเคสการปรับแก้เราก็จะลดลงให้ได้อยู่ต่ำกว่ามาตรฐานที่มันควรจะทำให้คำรับปากที่เราให้กับลูกค้ากับผลลัพธ์ที่ลูกค้าได้รับเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากดังนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สามารถยืนยันเรื่องของคุณภาพของการรักษาธีรพรเองได้เรื่องที่2คือเรื่องของความเสี่ยงด้านการแพทย์ซึ่งก็ตรงไปตรงมาครับเรื่องธุรกิจทางการแพทย์ยังไงคุณหมอก็เป็น key man หลักสำคัญในการที่จะทำให้ธุรกิจของเราสามารถเติบโตแล้วก็มีรายได้เราก็สนับสนุนคุณหมอทั้งเรื่องของการทำงานนะครับให้มีความสบายใจให้มีรายได้ที่มั่นคงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของวิชาการที่อาจารย์ชลธิศท่านเน้นย้ำมาตลอดตรงนี้นอกจากได้เงินแล้วก็ยังได้กรอบนะครับซึ่งกรอบเองเนี่ยก็จะช่วยให้คุณหมอมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพของตัวเองมากขึ้นเมื่อคุณหมอมีทั้งความมั่นคงแล้วก็มีเรื่องของความภาคภูมิใจแล้วก็โอกาสการเติบโตในช่องทางต่างๆธีรพรเองที่วางไว้ให้เนี่ยก็น่าจะช่วยเรื่องของการคงอยู่ของทีมแพทย์ทีมเดิมได้ซึ่งแสดงออกในเชิงของ turnover rate ของเราเองที่ต่ำมากๆรวมถึงวิธีการในการสร้างแพทย์ทีมใหม่ๆขึ้นมาที่ท่านอาจารย์ชลธิศได้พูดไปเมื่อสักครู่ว่าเรามี first generation ซึ่งตอนนี้เป็นแพทย์มือหนึ่งแล้ว second generation ก็จะถูกสร้างตามมาแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเริ่ม recruit third generation เข้ามาแล้วเพื่อให้มีการรองรับของทีมแพทย์ทีมใหม่มากขึ้น เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของความท้าทายเชิงการตลาดในปัจจุบันก็เห็นว่ามีแพลตฟอร์มใหม่ๆออกมาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะปัจจุบันก็ TikTok มีกระแสแรงมากซึ่งถ้าใครไม่ทำการตลาดบน TikTok เองก็อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นได้อันนี้ก็จะเป็นอีกความเสี่ยงที่ธีรพรเองจำเป็นต้องเดินตามในแนวทางใหม่ๆของการตลาดให้ทันการแข่งขันของทั้งไทยแล้วก็ทั่วโลกเพื่อให้สามารถมี share market ได้คงอยู่
ครับสุดท้ายแล้วอยากให้คุณหมอฝากถึงนักลงทุนครับ
สิ่งที่ผมอยากจะฝากให้นักลงทุนได้พิจารณาก็คือดูเรื่องของคุณภาพ เนื่องจากว่าเป็นธุรกิจการแพทย์นะครับแล้วเป็นศัลยกรรมขอให้นักลงทุนเจาะลึกไปดูถึง คุณภาพของแพทย์นะครับแล้วก็ประสบการณ์ของแพทย์ก็ไปดูวุฒิหรือไปดูเรื่องของ turnover rate ของโรงพยาบาลศัลยกรรมของเรานะครับซึ่งมันต่ำมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแพทย์ที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นแพทย์ที่ประสบการณ์สูงและวุฒิสูงอันสุดท้ายก็คือฟังดูแล้วมันจะแปลกนะเราไม่มีสัญญากับแพทย์เราไม่ต้องทำสัญญาเราไม่ต้องผูกมัดแต่แพทย์ไม่ไปไหน เพราะฉะนั้น turnover rate ต่ำจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าสัญญานี่เป็นตัวช่วยให้เขาอยู่แต่ในข้อเท็จจริงในทางปฏิบัติหลายโรงพยาบาลปฏิบัติไปแล้วทำสัญญากับแพทย์แพทย์จะออกก็ออกแล้วก็เป็นคดีฟ้องร้องกับแพทย์ก็หลายแห่ง แต่ของเรามีแต่คนขอเข้าแต่เราต้องพิจารณาทุกแง่มุมเลยนะโดยเรื่องแรกก็เรื่องว่าต้องมีคุณธรรมก่อนต้องมาทำงานนะครับไม่ใช่มาทำเงินเราห่วงเรื่องนี้มากอันที่สองเราดูเรื่องจรรยาแพทย์ถ้ามีจรรยาแพทย์เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ที่จะทำประโยชน์เพื่อวงการแพทย์ทำประโยชน์เพื่อสังคมทำประโยชน์ให้กับผู้ถือหุ้นทำประโยชน์ให้กับประชาชนทำประโยชน์ให้คนไข้อันนี้เราจะต้องดู mindset เขาซึ่งเราทำมาก็มีหลายคนที่จะต้องเชิญออกหรือไม่เขาก็ออกไปเองอยู่ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เน้นเรื่องเอาเงินเป็นตัวตั้งแต่เราเอางานเป็นตัวตั้งการที่ได้เงินของนักลงทุนมาก็ต้องกราบขอบพระคุณนักลงทุนทุกคนนะครับว่ามันเป็นภาระหน้าที่ของผมและแพทย์ทุกคนที่ต้องตอบแทนบุญคุณให้นักลงทุนที่มาลงทุนกับเราต้องได้ตอบแทนในอัตราส่วนที่เป็นกลางนะเราจะไม่ทำให้มันหวือหวาแล้วหุ้นเราก็อยากเชิญชวนนักลงทุนว่าเป็นหุ้นถือว่าเป็น fundamental ซึ่งจะเป็นหุ้นเกี่ยวกับสถาบันวิชาการแล้วก็เป็นหุ้นช่วยเหลือสังคมขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้ยังไงต้องขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ได้ทำความรู้จักกับธีรพรคลินิกหรือ TRP กันแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนว่าที่หุ้นน้องใหม่ตัวนี้ วันนี้ผมและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ